หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิล Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิล Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิล Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิล Hair Tonic
หนักใจจริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยใหม่ ตั้งแต่ผมยั่วยาวเรื่องขาลาย
ตั้งแต่ผมยั่วยาวเรื่องขาลาย
เลยหันมาใส่ถุงไนลอนกันหมดเลย ถุงไนลอนกับชุดมินิสเกิร์ตก็งามล้ำเลิศดีหรอกนะเธอเอ่ยน้องสวยๆก็พอดู
เอ้าน้องสวยๆก็พอดู
แต่บางคนน้องทูไม่เป็นสับปะรดเลย ฮ่า บ่เอาไหนเลย หนักใจนงนุช ตอนปิดสะพานพุทธเพราะชำรุดหนักเหลืองบางก็เดินบางก็ลงข้ามเรือ
บางก็เดินบางก็ลงข้ามเรือ
สงสารยิ่งเหลือเมื่อได้เห็นสามเชย ตอนขึ้นลงท่าเรือแต่ละทีนุ่งสั้นแบบนี้แสนลำบากจังเลย ก้าวขึ้นโป๊ะมันสูงล้ำ
เอ้าก้าวขึ้นโป๊ะมันสูงล้ำ
พวกหนุ่มๆหัวขมำบางตกน้ำลงไปเลย
โอ้ยแต่เจ้าเบิ้งอย่างวะนะตกน้ำไปเลย
เฮ้ยมันสวยหลายเถอะเนาะ หนักใจจริงสาวแฟชั่นถุงเท้าผมต้องขอเตือนหน่อย อย่างดีๆคู่หนึ่งนี้ก็ตั้งร้อย
อย่างดีๆคู่หนึ่งนี้ก็ตั้งร้อย
ขาดวินด่างพร้อยก็ต้องทิ้งไปเลย ถุงไนลอนของเธอหนึ่งข้างข้าวสารหนึ่งถังเชียวนะเธอเอ๋ยประหยัดเงินไว้เธอตาหวาน
ประหยัดเงินไว้เถอะตาหวาน
ส่งไปช่วยทหารที่เมืองน่านบางเอ๋ย
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่